Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เอาละครับสำหรับในช่วงนี้เข้ามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับเมื่อคืนนี้เห็นทิศทางของราคาทองคำมีการแกว่งตัวเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะฮะค่อนข้างจะรุนแรงเลยทีเดียวจากก่อนหน้านี้อยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแล้วก็ลงไปทำจุดต่ำสุด หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญสามสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นมาอยู่ในโซนเดิม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์อย่างนี้คือเราตีความทางฝั่งของธนาคารกลางสหรัฐยังไงครับ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยราคาทองคำเมื่อค่ำคืนนี้ก็มีการปรับลงไปตั้งแต่ช่วงประมาณหลังจากทุ่มกว่าๆนะที่มีการประกาศตัวเลขสหรัฐออกมานะไม่ว่าจะเป็นยอดการจ้างงานนอกภาคการเกษตรภาคเอกชนนะคะจะเห็นได้ว่ามากขึ้น
อืม อืม
สองแสน ตำแหน่งนะคะก็สูงกว่าที่คาดนะคะแล้วก็
ครับ
ตัวเลข จี ดี พี ประมาณการนะคะไตรมาสสองก็ออกมาขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งมีการคาดการณ์อยู่แค่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งสองเลขที่ออกมาดีกว่าที่คาดค่อนข้างมากนะคะก็ถือว่าทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงค่ะ
อืมครับ
ก็ถือว่ามีการย่อลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญหลังจากสองตัวเลขนี้ที่ประกาศออกมานะคะแต่หลังจากนั้นนะคะราคาทองคำก็ทรงๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญอ่า หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะจนการประกาศผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของทางสหรัฐนะคะจะเห็นได้ว่าก็ออกมาตามคาดนะคะแล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิมแล้วก็ยังไม่ได้มีการปรับลดขนาดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ยังคงซื้อพันธบัตรเดือนละ แปดหมื่นห้าพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อไปนะคะตรงนี้ก็ถือว่าพอยังไม่ได้มีการถึงการปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาได้แต่ว่าก็ขึ้นมาปิดที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็เช้าวันนี้ก็ยังคงเคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะก็ยังคงแกว่งตัวในกรอบต้องบอกว่าเมื่อวานนี้การที่ราคาทองคำมีการปรับตัวลงไปหลังจากตัวเลขสหรัฐที่ออกมาดีนะแต่ว่าก็ยังคงไม่หลุดกรอบ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะซึ่งก็ยังแกว่งตัวในกรอบตรงนี้เหมือนเช่นเดิมนะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ยังสามารถเก็งกำไรก็สามารถ trading ในกรอบตรงนี้ได้นะคะการที่ถ้าหลุดกรอบตรงนี้นะคะก็ถือว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวแรงก็มีอยู่อย่างที่พูดไว้ว่าถ้าราคาทองคำหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงแรงนะแต่ว่าวันนี้ก็ยังถือว่าสามารถประคองตัวแล้วก็ยืนอยู่เหนือระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้นะคะส่วนกรอบ ด้านบนนะคะตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยกรอบสามเหลี่ยมถ้ามาดูตามเทคนิคนะคะถือว่า เข้าใกล้แคบลงเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นการเบรกนะก็มีโอกาสที่จะเหวี่ยงตัวได้สูงนะคะส่วนด้านบนเราก็ดูที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญบริเวณนะคะก็ต้องดูดีว่าถ้าเกิดสามารถทะลุผ่านได้นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นแรงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังต้องติดตามนะไม่ว่าจะเป็นคืนนี้จะมีตัวเลขทางด้าน ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะแต่ว่าอาจจะมีการประชุมของทาง อี ซี บี นะคะแล้วก็มี บี โอ อี ด้วยนะแต่ว่าก็คาดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำการเคลื่อนไหวของราคาทองคำมากนักนะคะราคาทองคำน่าจะติดตามทางด้านวันศุกร์ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะมีการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะแล้วก็อัตราการว่างงานอีกครั้งซึ่งถ้าเกิดว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะออกมาดีกว่าที่คาดนะคะออกมาดีสะท้อนเหมือนกับเมื่อคืนที่ออกมานะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะกดดันราคาทองคำลงมาได้อีกครั้งนะคะแต่ว่าในช่วงนี้ยังแนะนำนัก
อืม
trading ในกรอบก่อนนะคะก็แนวต้านด้านบน
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะส่วนแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็แนะนำว่าถ้าเกิดราคาทองคำย่อตัวลงมาอีกครั้งนะคะแนวแนวเกือบๆ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอาจจะเข้ามาสะสมได้นะคะแล้วก็ รอไปปิดทำกำไรบริเวณแนวต้านค่ะ
อืมครับผมแล้วตัวกรอบ future ล่ะครับประเมินไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะสำหรับ Gold Futures Series Q นะคะแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ บาทค่ะ
ครับตอนนี้ทองคำในส่วนของราคาขายปลีกในบ้านเราเนี่ยมีการปรับครั้งที่สองแล้วนะครับติดลดลงมาเพิ่มเติมอีกห้าสิบบาทอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำอันนี้คือราคาขายออกนะครับเอาละฮะก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงของท้ายๆสัปดาห์วันสองวันนี้นะครับผมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับและนี่คือทั้งหมดสำหรับช่วง Smart Trade นะครับผม